กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีบทบาทหลักนะครับในการพัฒนาอุตสาหกรรมนะครับเรามีนโยบายนะครับในปีนี้นะครับที่เรียกว่า Reshape the Future นะครับโลกเปลี่ยนอุตสาหกรรมปรับพร้อมรับอนาคตนะครับซึ่งเราก็มีการปรับตัวนะครับในภาคอุตสาหกรรมนะครับให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับรวมถึงภาคการเกษตรเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องปรับตัวด้วยเช่นเดียวกัน นะครับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับมีการจัดตั้งกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาดำเนินการเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับเราให้ความสำคัญกับเรื่องของเกษตรอุตสาหกรรมนะครับในการนำความรู้นะครับเทคโนโลยีนะครับไปประยุกต์ใช้ในแต่ละกระบวนการนะครับตั้งแต่ต้นน้ำนะครับการ ทำเรื่องการเกษตรนะครับการเอาสมาร์ทฟาร์มไปใช้นะครับการนำเทคโนโลยี ไอ โอ ที ไปใช้ในการ เพิ่มนะครับผลผลิตต่อไร่ให้กับสินค้าเกษตรนะครับเมื่อได้สินค้าเกษตรมาแล้วนะครับเรามีเรื่องของการแปรรูปนะครับเพิ่มมูลค่านะครับของสินค้าเกษตรนะครับให้ได้ตรงต่อความต้องการของตลาดนะครับมีมาตรฐานนะครับมีประสิทธิภาพในการผลิตนะครับเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับเพิ่มรายได้ให้กับทางสินค้าเกษตรต่างๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ในนามของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าผู้เข้าร่วมโครงการในวันนี้ทุกท่านนะครับจะได้นำความรู้ที่ได้รับนะครับไปประยุกต์ใช้นะครับในธุรกิจของตัวเองนะครับแล้วก็เกิดผลนะครับต่อไปได้ในอนาคตนะครับขอบคุณครับ
กองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ได้มีภารกิจในการส่งเสริมและพัฒนาเทคโนโลยี นวัตกรรม ภูมิปัญญา กระบวนการผลิต และเครื่องมือกลที่เกี่ยวข้องกับเกษตรอุตสาหกรรม พร้อมดำเนินการถ่ายทอดเทคโนโลยีการแปรรูปที่เหมาะสม เพื่อยกระดับกระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์เกษตรอุตสาหกรรม ให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น และให้ได้ผลผลิตที่สมบูรณ์ มีคุณภาพสอดคล้องกับความต้องการของตลาด ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยการเชื่อมโยงกลุ่มเกษตร ซึ่งเป็นต้นน้ำที่สำคัญของภาคอุตสาหกรรม สู่อุตสาหกรรมกลางน้ำและปลายน้ำ จึงได้ดำเนินกิจกรรมการประกวดการใช้เทคโนโลยีเกษตรอุตสาหกรรมอัจฉริยะ ภายใต้โครงการการยกระดับสินค้าเกษตรสู่เกษตรอุตสาหกรรม โดยมีรางวัลด้วยกันทั้งหมด ห้า รางวัล ดังนี้ รางวัลชนะเลิศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง รางวัล Technical Challenge รางวัล Knowledge Sharing และในปีนี้ได้รับความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน และธุรกิจ เอส เอ็ม อี จากทั่วประเทศ ผ่านการคัดเลือกอย่างเหมาะสม สามารถใช้งานได้จริง และมีการนำเสนอผลงานอย่างมีขั้นตอนแบบแผน จนมีผลงานเป็นที่ยอมรับ และได้รับคัดเลือกเป็น ยี่สิบ ทีมแบบอย่าง ดังนี้ เครื่องตัดกล้วยกวน วิสาหกิจชุมชนกล้วยตากแม่โสม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พิษณุโลก และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิทยา พรหมพฤกษ์ เครื่องอบสมุนไพร วิสาหกิจชุมชนกลุ่มปลูกสมุนไพร ตำบลป่าอ้อ บริษัท ฟอสฟูล คอร์ปอเรชั่น จำกัด และดรชัยรัตน์เมฆแก้ว ชุดควบคุมอุณหภูมิ ความชื้นโรงเพาะเลี้ยงตัวอ่อน Black Soldier Fly บริษัทสุดาเอนโทฟาร์มจำกัด บริษัท The Sunshine Corporation จำกัด และดรพานุพิษขืนเขียว นายวีระวีรกุล ระบบควบคุมอุณหภูมิ และแสดงผลในกระบวนการผลิตแบบเรียลไทม์ ห้างหุ้นส่วนจำกัดแม่ตุ้ย มีตะคุ บริษัทยูแคลจำกัด และนายธนชนนิติสุชากุล นางสาวนภาไม้สุวงศ์ เครื่องคลุกหมี่กรอบกึ่งอัตโนมัติ ตังเติมเต็ม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล และอาจารย์รักพงษ์ขันธวิธิ อาจารย์พิชัยไตรโสม เครื่องปอกเปลือกหอมกระเทียม ห้างหุ้นส่วนจำกัดมีโคราชห้าดาว คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล และอาจารย์ธวัชชัยชาญสูงเนิน อาจารย์ทศพลปราดปรีชา เครื่องนึ่งหมูยอ โรงงานจางฟู้ดส์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรเจตก้อนจันทร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ถนัดกิจศรีโชค เครื่องฝานกล้วย วิสาหกิจชุมชนพลานข่อย มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรเจตก้อนจันทร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ถนัดกิจศรีโชค เทคโนโลยีตัดแผ่นหนังสำเร็จรูปแบบอัตโนมัติ มาคาดีไซน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน อาจารย์ดอกเตอร์วารีศรีสอน และคณะ เครื่องนึ่งข้าวเหนียว ห้างหุ้นส่วนจำกัด เทพีกรันเพชร บริษัท Glory M Corporation จำกัด และว่าที่ร้อยตรีชินวุฒิประภาทรงสิทธิ์ เครื่องผ่าผลสดโกโก้แบบอัตโนมัติ วิสาหกิจชุมชนคุ้มเพชรโกโก้ บริษัท เอ็น ทู เอ็ม Engineering and Consult จำกัด และนายปราโมทวิเศษโวหาร หม้อต้มปลาอัจฉริยะ Boiler Machine บริษัทสอชีราแอนโชวีจำกัด บริษัท Q Up International จำกัด และนายธนเดชมารัตน์ นายวรพจน์รัตนแสงสกุลไทย เครื่องคั่วเมล็ดโกโก้อัจฉริยะด้วยระบบ เอ ไอ ฟาร์มเรียบง่าย บริษัท บี เอ็ม เค Gateway จำกัด และนายธีรพัฒน์สินทรัพย์ ระบบ เอ ไอ สำหรับตรวจวัดปริมาณอาหารในการเลี้ยงกุ้ง ห้างหุ้นส่วนจำกัด แอนอินเตอร์ฟีด บริษัท บี เอ็ม เค Gateway จำกัด และนายธีรพัฒน์สินทรัพย์ นายประสิทธิ์โสพล เครื่องไล่ความชื้นน้ำผึ้งอัจฉริยะด้วยระบบ เอ ไอ วิสาหกิจชุมชนเลี้ยงผึ้งโพรงไทยธรรมชาติบ้านไซห้อง ห้างหุ้นส่วนจำกัด เค พี เอส Automation and Service และนายประสิทธิ์โสพล เครื่องกวนเครื่องสำอางระบบ เอ ไอ วิสาหกิจชุมชนเพชรคีรีโฮมสเตย์ ห้างหุ้นส่วนจำกัด เค พี เอส Automation and Service และนายประสิทธิ์โสพล เครื่องสไลด์กล้วยที่ติดตั้งบนกระทะ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปอาหารบ้านม้าเงย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฐานวิทย์แนมใส และคณะ เครื่องคั่วกาแฟโรบัสต้าแบบอัตโนมัติที่ควบคุมอุณหภูมิเหมาะสม วิสาหกิจชุมชน กลุ่มกาแฟโรบัสต้า สูตรโบราณบ้านคลองกัว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฐานวิทย์แนมใส และคณะ เครื่องบรรจุขนมงากรอบในแม่พิมพ์ วิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านชะแม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ฐานวิทย์แนมใส และคณะ เครื่องล้างผักสลัดด้วยเทคโนโลยีไมโครบับเบิลโอโซน บริษัทไรโนฮิลจำกัด บริษัท Quality Tech Hub จำกัด และนายสายชนปิ่นมณี